สบายดี สบายดีพี่น้อง สบายดี FC บ่าวแพง สบายดียามแลงๆ เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ มื้อนี้ก็เตรียมโตสิลงไปหาปลาอยู่แม่น้ำโขงพี่น้อง ไปบ่าวแสง พ่อน้องดีดีโตะ สาวแพง บ่าวกัปตัน แม่น้องหลิง บ่าวแสงก็เข้ามาแล้ว ป้าเมานี่ป้าให้อยู่เฮือนซะ <laughs>
สำบายดี
ป้าให้ป้าเมาอยู่เฮือนพี่น้อง บ่ชวนเอาป้าเมา <laughs> บ่พอใจแล้ว <laughs> บ่าวแพงไปไสก็บ่ชวนเพิ่น เพิ่นว่าอย่าให้ทีเพิ่นเด้อ เพิ่นว่าเพิ่นสิให้นำว่าซั่น สิเอาคืนเพิ่นนะ
เพิ่นว่าเฒ่าบ่ชวนไปดอก เพิ่นว่า บ่าวแพงว่าป้าเมาเฒ่าแล้วบ่ชวนไปดอกเด้อ สิให้อันเพิ่นให้นำผู้เฒ่าอยู่ดอก ให้ไปนำ อยู่ไสน้อเบอร์โทรเขาเจ้าให้ไว้ เบิ่ง
เอาอีกแล้ว เอาเบอร์โทรมาอ้างอีกแล้ว
เบอร์โทรเจ้าของเฮือให้ไว้ว่าคันต้องการอยากกินปลาอยากไปเที่ยวว่าซั่น บ่แม่นเฮ็ดถิ่มแล้วบ่วะ เฮือใหญ่นั่งได้เป็นซาวว่าซั่น เอาจนบ่าวแพงแล่นนำก้น อยู่ไสน้อบาดนี่ไปลงถิ่มแล้วบ่จ๊ะ ไปลงถิ่มกะจบข่าวแล้วเนาะ บ่เห็นว่ะ ใส่เก็บเมี้ยนเลย
จบข่าวแล้วแหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไป
บ้า บ่แม่นอยู่เฮือนผู้บ่
เห็นบ่ กัปตันกำลังหายน้ำ เตรียมพร้อม
เอาของเอาหมู หัวพร้าวฉันจะเอามือกิน นางคันบ่อยู่แล้วเก็บ เออ เอ้ย เอาข้าวผิดและหมูน่ะ กินแกงเห็ดผู้มื้อ
หาบ่เห็นเลยแหละเบอร์โทรผู้เฒ่านะ
แกงเห็ดอีหยังเห็ดเจ้าใส่กระตา
เตรียมโต มีคนบางคนสิไปให้แม่งอด
เอาอีกอยู่เขา
แม่งอดตอดอีกเนาะ
เอาอีกอยู่
อย่าว่าจังซั่น อย่าว่าจังซั่น
ถือเอาได้ ถือมา
กินข้าวไว้จ้ะนั่นน่ะ
เถียงกันละบัด
แพงไข่ด้วยค่ะ มันเต็มอยู่
ใส่หมองเดียวกันโลด
ลงมา มันเต็มนี่ มัน
พอน้องดีดีโตะก็นอนปังงาง
พลังก่อน
โอ้ย ห่ออะไรอย่างอะไร
เติมพลังก่อน
เอาข้าว อุ้ย ลืมล้างมือ ไปล้างมือก่อน
จกจนสิแล้วนะ พอน้องดีดีโตะก็งีดก่อน ก่อนสิไปลุยเพิ่นนะ ลุยน้ำโขงหาปลานำกัน มื้อนี้ก็สิไปครบทีม
สบายดีพี่น้องเมื่อวานนี่โอ้ยมวนแห้งเมื่อวานนี่พี่น้อง วันที่28พ่อกับทีมงานเสียซิมเสียเปิ้ลอีกอยู่น้องเขียน
บ้านน้องนกเขียน
อ้าว
บุญบังไพ
ว้าตัวนี้แล้วมันสีม่วนมันไก่
แม่น ม่วนคัก
ผู้ใดอยากมาผู้ใดอยากมาก็มาโลดเด้อป่านี่พ่ออยู่ใกล้ๆนี่วะ
กูกับบ่มาคือกันแล้วมันไก่อันนั้นกูก็ยะมันไก่
เมาไปขี่รถจะรอดขึ้นไปนู่นนู่นสมบูรณ์หัน
บ่ขี่แล้วนอนบ้านน้องเขียนโลด
ทางนี้ก็ตู้ไอซีเล่นซีเคยเถานะ
โอ้ยอยากไปนำเด้
อยากไปนำเด้ ข้าเผาลูกเผาเต้าอยู่เฮือนอันนี้นะ
เห็นแล้วจังแม่นมามูไปบนมวนคัก
บัดสิขี่รถยังเมากันอยู่หันแล้วเนาะจะมันสว่างมาแล้ว
เห็นแล้วอยากแซ่บอยากนัวนำอยู่โอ้คักกะลี
คักอลีเคยเถาหาว
แล้วเห็นใน
อยู่ในไซอันบุญบังไพ่หมู่บ้านนี่นะ
เห็นหมอกับนี่คือหมดอันหยอดอยู่
เออ
คือ
<laughs> ใช้หมดสภาพแห้ง
ได้จัดเต็ม
ได้พิงรถเป็นไอเป็นเสาแทนเลยเมื่อวานเห็นโอ
ไม่มันอินอ่อ้นไปกับอันเสียงเพลงมันตามบ่ขึ้น
สงสัยอาการหนัก
เพลงมันโอ้เบียร์มันลายเนาะ ไปกินเบียร์น้ำมาเสียเฮียครับรถกินบ่อั้นที่เจ้า
ถ้ารุ่นถ้าส้ม ถ้ารุ่นถ้าส้มตอนลงหอดน้ำโขงพี่น้องสิได้ปลาหรือสิได้อิหยังกันแน่มื้อนี้ไปแน่นี่บ่าวแพงบ่ส่งปานใด
งานก็ งานพี่เด้งานพี่มันก็ต้องจัดเต็มหน่อยจักหน่อย สายตูด
เรียนถูกเคยเผากินแดงมาแล้ว
จักเบียร์ไปเป็นเบียร์ไปไปใครกินเขาอ่ะ
รอลุ้นรอชม ตอนนี้ก็มาฮอด แม่น้ำโขงเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง น้ำของขึ้นแห้ง สนุมานพี่น้องสนุมานเห็นพอริบลีเสียวซูมเข้ามา คิดฮอดเด้อพี่น้องพังนั้น นี่ อำเภอสนุมานจังหวัดอำนาจเจริญเด้อทางนั้น เห็นกันบ่นอ
อยู่แตะฝั่งคลองเห็นเลยพวกชีวิตบ่อยาก บ่เห็นดอก เบิ่งเฮือในคนยังเคยสิบ่เห็นคนในเฮือ ติดต่อกับนิ้วมือ
มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แน่มัวแท้พี่น้องมัน สาวแพงยังอยู่เทิงอยู่
ลูกขึ้นมาโหดแท้ โอ้เป็นตาบ่มีหินแท้เป็นตาสิลึกแท้นี่
พี่น้อง ถ้าเบิ่งถ้าส้มตอนตึกแหขึ้นมาสิได้ปลาหรือบ่ ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วเรียบร้อยพี่น้อง
ตายทหารน่ะ
สาวแพง
ประเทศไทย
บ่าวแสง
ดังไฟไผ่
บ่กัปตันมาฟัง
ไหน
แม่น้องลิง
ข่าวเลยนะ
อมรินทร์ทีวี
อมรินทร์ทีวีเป็นป้านี่เลยเสียพ่อทหารหมดนะ
มาเบิ่งปลาโตปลาพี่น้อง
กระทงเนาะ
เออมันกระโดดเสียบ
มันโอ้ยมึงเนี่ยผม
บ่าวแพงจับมือเปล่า
มึงแขวมันแน่เป็นลุม
หากอันปลาทะเลได้มันใหญ่กว่านี้ห้องทะเลนะ
นี่พี่น้อง
แม่น
ใช้ปลาดุกเงาประกับดิ
มันคนละสายพันธุ์
พี่น้อง
ถิ่มเลยนะ
โอ้มีป่ายังแน่
อู้
อุ้ยนี่
ปิ้งปิ้งปิ้ง
อุ้ยเอามาได้ก็อุ้ยห้องข้าวกับของแพงนะ
ทงยางยังอันนี้เลย
มีแต่ตัวใหญ่
สบายดีพี่น้อง
<laughs> พอน้องดีๆโต
อุ้ยอุ้ยก็ได้อุ้ยสองสามตัวหนึ่งอุ้ย
ไปเอาอยู่หมอนี่อ่ะ
ได้หลายเติบอยู่เนาะถือว่ามานอยู่มื้อนี้กะ
อุ้ยมาเติบ มาเติบมาเติบ
ๆแม่นมีปลานางปลาตองปลา
เอาอยู่หมอ อีอยู่ทงยางกันมาข่าวอีกเลย
ดินหมาอุ้ยปลาดินไม้ยังดอกเด็กๆ
มาพี่น้องเบิ่งมือปลาดินมาเนี่ย
หอยไว้ดีๆเด้อของนี่เอาไว้เลยกูซื้อไตร
บ่าวกัปตันหูปลาลินมา บ่าวกัปตันว่าปลาแปลกอยากเอาไปเลี้ยง
บ่แพง เอซีบ่แพงนั่นรู้จักระบบปลาดินมาเนี่ย
บ่ไว้บ่งคือ
บ่าวกัปตันว่าอยากเอาไปเลี้ยง
บ่ไว้บ่งคือเลยเด้อพี่น้อง
ปลาดินมาเนี่ย
ปลาดินหมา
ประเทศ
มดใหญ่ก็ซ้ำ3 นิ้ว4 นิ้ว
บายพี่ได้แม่ลิง
อะ
พี่
คุณบอก
แม่น
แต่แรกขอเห็นใหญ่แต่ซ้ำนี้
ใช้แป้งนะมาให้แป้งก็มีด
อยู่หาดผู้ตัวใหญ่
แซงขึ้นไปเอานะแซง
สิซอยบ่
ใช่
กินกันสดๆเลยพี่น้อง
เฮ้
โอ้ยแจ๋วแจ๋ว
มาครั้งแรกกับบ่าวกัปตันกับ
ถ่ายรูปเลย
ครั้งแรกมาแต่ทางไหนเดียว
ครั้งแรกที่มานมา
สบายดีพี่น้อง
ครั้งแรกลุงแดงหาแล้ว
มาตอนน่ะก็เต็มจนเต็มของตอนตี3บ่
แม่น หาโอกาสมายากได้พอเผื่อน้อง
เอาไพ่ซีมอนก่อนแน่นะเอาไพ่ลิ
พอน้องดีๆโตสิได้มานี่
เดี๋ยวกำลังสิถอกมาหุงออกแต่หมอนี่
เอาละ
เอาหน้ามาล้างมือน้ำ
พอดีเลยนี่ข้างสุดเลยนี่
กำลังซื้อ
ได้หลายเติบอยู่
อย่าง
ได้หลายได้หลาย
คนนี้พอกินแล้วฉัน
มันอยากเงือง
กัปตันน่ะเป็นคนถือของถือโคมเนาะพี่น้อง
โอ้ยอันนี้ก็เดี๋ยวมันน้อยจะมาช่วง เดือนหกก็ดีแห้งตัวใหญ่
เอาตัวให้จำตัวให้
ญาตินะบ่อยู่เด้อ
มันพาไปไหน
เจกแล้ว
เดี๋ยวดู
เอาตู้นี่เด้นี่เอาตู้นี่ซ้ำนี่นี่
อุ้ยสะออนเด้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้นะ
ปิ้งตัวนี้ตัวใหญ่ปิ้งเว้ย
พี่นี่เอาตู้ซ้ำนี่นะนี่จับนี่แบบเอาขี้ออกแบบพานเข่งพานเข่ง
จะจวด
จุดจวดพอน้องดีโต
สมยังบาทนี่
น่ะน่ะสมเสียว
มึงม่วงดิ
นี่สิเป็นตะกิน
มักนาวได้มีอยู่
น่าสิคุอันเครื่อง
สมมังนาว
มึงม่วงให้
มา
ยางโลด
มึงม่วง มันน่าบ่เสีย
มังม่วงบ่มีดิ
นี่ก็ซื้อมา
กินแล้ว
กิน
นี่มักนาวตั้งหลายหมาก
เอามาแต่ห้าง
มักนาวตั้งหลายหมาก ผักก็มี
สู่หมดแดงบ่ได้
พี่มักนาว
บ่เฮ็ดตอนมาหุงตกมันให้ชูมันหยุ่ม
แล้วทอดนะเฮ้ย แพ่นะ
ป้าเธอกินยังอันนั้นน่ะ
สิเอาแปะนะ
บ่หุ่มกินยังอันน่ะกะบ่
มักม่วงกาบักม่วงบักม่วงของหวานมันหนัก แอลกอฮอล์ไม่กินเหลือไอ้กือ
มันเอาเลี้ยงล้างมือให้หน่อย
ไอ้กือไม่กินแอลกอฮอล์เลยไอ้กือ
มันอยู่พี่น้อง
น้ำกินน้ำใส่น้ำกันเลย
โอ้
ไม่กระสอบหนึ่ง
แปะอยู่จะดิ
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
พักกันอยู่นี่เลยบ่ได้ยาก
เอายังจะสมมันนี่ได้สมเสียววะ
เด้มักนาวนี่ มีสมเสียวก็ได้เด้หัวเชียงไข่นี่
อุ้ยปิ้งบนเฮ้ย
ฮะ
น้องได้ซื้อปลาเหินน้อยๆก็
ตลาด
แค่เงี้ยงห้าแค่นั้นนะคะเลยเพื่อนเขาเห็นลังละลังงาม
นี่พี่น้องบ่งคือ
ก็ต่างออกเลยเลย
หุ่งบ่
หัวน่ะต้ม อย่าซอยใส่ได้หัวน่ะ
ไม่ใช่ปะ ถ้าผู้ไทยเห็ดเอาถ้าผู้ไทยเห็ดเอาเลยได้
เนาะ
มันไม่ต้องมี จะเคยปะ
เอาหนามบ่ร้ายเนาะทำพ่อเนาะ
หัวมันอ่ะหัวปลาหน่อยเนาะ
ก็ได้มันจะสดจะได้นะ
ผู้ไทยนวานพงศ์
เอาไปสมเสียงเอาใช่ไหม
เดี๋ยวถาเบิ่งถาส้มตอนรับประทาน
อ้ายดึงเสือมาไหนเลย
นี่ แม่ไม่ไปสมเสียวนะ
เอา
แม่น
แกงกะ
เบิ่งไว้เรียบร้อย
ทำอะไรเนี่ย
ต้มปลา
น่าอายมีค่ะไปใส่อีก
ต้มกระต้มใส่ใบส้มเสียวเลยพี่น้อง
เอา ถ้วยมันนะ
ถ้วยสุดท้าย
ไม่กิน
ใส่แล้วถ้วยโฟม ถ้วยจุกออก
อยู่โพดประกาศในลิ้นดิ
มีแต่ถ้วยโฟมไหน
ทำเองใหญ่
ไม่ครัวไม่ครัวก่อนเมื่อกี้ก่อนเฮ้ย ถึงต้ม
อ้าวทำปลาทองหนามนะ
ต้มกระต้มต้มปลาก่อนก็ได้
อ้าว
ต้มที่ไปถอกใช่แบบ
ถ้วยโฟมบ่ว่าโจกออกแล้วบ่ได้จกใส่
ในขณะนี้บ่าวแสงกำลังสิปิ้งปลาตัวใหญ่ๆสู่บ่าวแพง กินสาวแพงพ่อน้องดีดีโตะแม่น้องลิงบ่าวกัปตัน
ไม่ใช่อะไรปุ๊บปลาแดก
เอาหยอดใส่ในนั้น
กินพี่น้อง
เนาะ
เบิ่งทางนี้ โอ้ยตัวใหญ่ๆปิ้งให้เรียบบ่ต้องเหลือเมื่อเฮือน
กินโดยเฉพาะ
มากินโดยเฉพาะ
แล้วสดบ่นี่
มากินโดยเฉพาะ โอ้
แม่น้องลิงประเทศยังงมเท้างมเท้าอยู่
ใส่ละมีดน้อยๆเลยนะมีดแหลมๆป้าไว้ในผ้าติบเข่าเขาไปเลย
เรือมือเฮือนมันบ่แซ่บนะเฮ้ย มันเป็นแบบปลาอยากเน่า
จับบ่เห็น
อยากเปื่อยไป
แม่นเด้แห้งเอาไปผ่าเอื้อแต่ละเถื่อค่อยเสะ
บ่ค่อยเสะ
นี่เน่า
ฝน ความสุขพี่น้อง
ใครเอามีดแหลมฉันไปฮะ
เอาอีกแล้ว
พูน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 
เอามาด่วน
ไปเตะซะจอกทางหลังน่ะ
สิใส่ขี้ป่าดิ
ได้เบียร์นะ
มาเด้อเบิดสุขุสุคนมากินข้าวห่วมพากินปลาห่วมคองนำบ่าวแพงเด้อ
ในเรื่องนั้นนะอยู่ทางนั้นที่เขานะ ไปซ่อมแต่คือน่ะ
ส่องเบาแสงกับ ท่อ
ส่งมากับตันเด้
แฮะกัน
เท่
ส่องเบากับตันนะ ท่อแต่บ่ถอยอันนี้
สู้
ลงไปเรื่อยๆเดือนละ12คลิป
เดือนละ10 เหรียญ
เดือนเท่าใดกับบ่ซีเรียสนะ
มาแล้วยังเดือนละ10 เหรียญ ใช้ตัวสีต้มนะเอาตัวหน่อยหรือตัวใหญ่คะ
เอาดูนะตัว
ตัวน้อยมันต้มบ่แซ่บเด้สิไปกินยังมันตัวเนาะ
ใหญ่ผสมกัน
เปื่อยแล้วก็เบิดเลย
เอาเกล็ดออกอยู่
ปลาสิต้มปลานะบ่ ปลาน่ะเอาไว้ปลากระทงน่ะจี้เด้ออย่าไปต้มใส่ได้
หิว
ดมมึงดูฮะ
ปลากระทงวะนี่
หอม หอมหอม เล่นปะ
ไปตาสิเก็บ เออ
หาทำเด้อเอาปาก
เบิดลายสาวแพง
หัวมันเนี่ยต้มหัวมัน
สาวแพงขาบงคือตายจากโตเลย
เอ้ยอีหยังอันนี้
<laughs> ปลาลิ้นหมา
โอ้ย
<laughs> ตกใจปะ
กำลังว่าวงคือว่าเขาคิดเห็นอีหยังไงปลาลิ้นแมงลิ้นมามันคดคบคนตาย อุ๊ย
เอามันกำลังลุกไปเป่ามันทำไม
ปลา
นี่นะนี่
มันเป็นว่ามันเหมือนมันเป็นหมาหรือปลา
ปลาเป็นลูกปลาอยู่เปล่า
นึกว่าแมงลิ้นม้าไว้
สาวแพงตื่น
บ่ตื่นเนี่ยได้นี่น่ะ
ตระหนกตกใจ
แปรแอแลดอยู่เพราะว่า เอามาไกลๆในบ่แพงยังแม่นยัง
โอ้ยบ่จักปลาลิ้นหมาพี่น้องสาวแพงโพด
อุ้ยนึกว่าอีหยังจับเพราะว่าดีเนาะพี่น้องนี่น่ะนี่
โอ้ยแสบมาหูกดิ อะไรแนวกินเนี่ย
กูว่าสิถืออีโน่มาอยู่ได้หำ
จะขึ้นมา
เขี่ยไปเขี่ยมาอยู่หั่นแหละ
บ่ คือสิบ่มีคนนั้นกระเพาะขึ้นดอก
เนาะ
ลงวิดีโอนี่
โอ้ยเอาเหรียญมา
ให้พวกนี้
นั่งสลัน ป๊าดเสียงปลาบ่อน ปลาใหญ่อยู่เนาะพี่น้องบ่บ่
เอาขี้มันออกอยู่ไอ้บ้องออกก็อย่าเนาะ
เจ้าสิเฮ็ดหยังอันนั้น
ขี้โตะ
คือบ่ซ้อยว่าตัวใหญ่
เนี่ยไอ้แดงว่าเอาไปโตะ
มา
ช่วยเห็นกระแสบเลย
ก้างตัวใหญ่มันก้าง
บ่ละ
มา เขาเรียกพ่อ
เบิ่งเอาเก็บมันออกไป
อ้าวพี่น้อง มาฮอดนี่ก็เวลาก็สมมาพาควรแล้วเด้อ
ลงมนต์พระคา
ทางบ่าวแพงก็สิอำลาพาจากมากินข้าวนำกันเด้อบาดนี้จักสิซ่องไผเด้อถ่ายกินข้าวก็ได้
เป็นไรเฮ้ย ว่าลำลาพระจาก
ก็ ขอกล่าวคำว่าสบายดีเบิดสุขุสุคน FC บ่าวแพงก็มากินข้าวนำกัน
บายดี
มาม่วนๆพี่น้องม่วนๆครบทีมมีความ
สบายดีพี่น้อง
มาดีเหลือม
สุข
สบายดี
ตาเด้
โอ้
มีความสุขและพี่น้องความสุขหาไสบ่ได้เนาะ
ปลา
ม่วนเลยพี่น้อง
ถ้าไม่สบายผมคงไม่มา
ปลายังก่อนนี่
นั่นนะกับพี่น้องประเทศไทยพี่น้อง
ไปแม่เอาผักไปล้าง
คิดฮอด
เฮ้ย
ปลากระเดือกกล้วยบ่ไอ้
บ่าวแพงสาวแพงอยู่บ่น้อ
เดี๋ยวว่าสู่พี่น้องพังแหน่บ่าวกัปตันเมาปลาดุก
บ่าวกัปตันเมาปลาดุกเน่า ไปเอา
ปวดหัวขึ้นมุบมุบมุบ
ปลาดุกเน่าอันในมองพี่น้องเพิ่นก็ใส่ของ
มองขาด
<laughs> เหม็นอยู่แอ๋งแอ๋งย่างตามก้น
เมื่อนี่ไง เราจะไม่สาวแพงนะสาวแพงหมัก
<laughs> ตอนแรกอันพอน้องดีๆโตว่าทิมนะ
สาวแพงหมักของเน่า
บ่
ทิมนะกัปตันบ่เพิ่นว่ากระเทินถือมาฮอดพี่เลยบาดถือลงไปฮอดผู้ค้าขึ้นมาใกล้สิฮอดพี่อุ้ยกูบ่ไหวแล้วเพิ่นว่า
ไม่เกณฑ์ขึ้น
จกถิ่ม <laughs> จนสิมาฮอดเลย
อะไรไม่เกณฑ์ขึ้น
ปวดหัวแท้มุบมุบ จะมาให้สาวแพงสาวแพงหมักของเน่าเว้ย เอามาให้บ่ได้บ่ไหวก่อน
โหดโพ ไม่เกณฑ์จนขึ้นยังเหี่ยวมาอยู่
เหม็นอยู่นางตามก้นบ่าวกัปตันเหม็นแต่ปลาเน่าอันตัวเดียว
บ่แซงและทดสอบก่อนจับมาดู
เม้นดอกปลาดุก มิ้นดอกกระปุกกับพ่อแห้งยังไม่มิ้นปลาหนาว
สบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้อง
โตสำแขนนี่เฮ้ย
มันโพงบ่หาม
บ่